สวัสดีค่ะ AskMe กลับมาแล้วค่ะ มาต่อกันกับปัญหาที่ฟังจาก อี พี ที่แล้วไป บางคนอาจจะรู้สึกว่าอะไรนะ เอ๊ะ ยังไงสิ เอ๊ะ ต้องจัดการยังไงนะ มันมีวิธีการคิดขนาดนี้เลยเหรอ อ่ะ หรือบางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวใน อี พี นี้เนี่ย เราจะมาทำให้เห็นกันจริงๆนะว่าสุดท้ายแล้วที่เราบอกว่ามันมีรายจ่ายที่มันจะต้องคิดไอ้พวกภาษีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนี่ยมันจะต้องคิดค่าใช้จ่ายยังไงกันแน่ ลงมาเป็นดีเทลให้เห็นเลยละกัน จะได้เผื่อไปเป็นไอเดียนะคะ ในอนาคตเราอาจจะไปตั้งราคาขายอสังหาด้วยของเราเองก็เป็นได้ พร้อมไหมคะข้าวปุ้น
โอเค มาไปค่ะ พอ ทวนนิดนึงทวนทวนก่อนว่าเราคุยอะไรกันไปแล้วแล้วปุ้นจะไม่ย้อนแล้วนะภาษีได้ที่ปุ้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้
<laughs> โอเค
ค้างไว้ที่ค้างไว้
อืม
ค่าธรรมเนียมการโอนไม่คุยแล้ว ใช้ราคาประเมิน อัตราก็มีอยู่
อืม
ธุรกิจเฉพาะอากรสแตมใช้ราคาเปรียบเทียบระหว่างราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริง ว่าอันไหนแพงกว่าใช้อันนั้นนะฉะนั้น
โอเค
อันเนี้ยสามก้อนเราคุยหมดแล้ว เหลือสีน้ำตาลภาษีเงินได้แล้วก็มีคนประมาณว่าตอนแรกปุ้นก็ลังเลใจว่าจะไม่พูดไม่ได้ว่าห่วงนะ
<laughs>
ไม่ได้ห่วงความรู้ แต่ว่ากำลังกังวลว่าเฮ้ยมันยากไปเปล่านะอะไรอย่างนี้สำหรับบุคคลทั่วไปแต่เราคิดว่าโอเคจริงๆแล้วมันก็คือเรื่องกฎหมายที่เราต้องเจออยู่ดีอ่ะโอเค
ถูก
ดังนั้นเราก็จะคุยให้ฟังในในก้อนสีน้ำตาล การขาย
มัน
หาเนี่ยมันดูที่การได้มาพี่แต่จำได้ไหมลำดับแรกหนูบอกว่าก่อนอื่นแบ่งก่อนว่าเราได้มาด้วยวิธีไหน
อืม
เพราะว่าการได้มาแต่ละแบบเนี่ยมันคิดค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกันอ่ะคุณพามาดูหน้าหน้านี้
อืม
สีน้ำตาล สีน้ำตาล
อ๋อ
การได้มา สีน้ำตาลคือการได้มาโดย
มรดก
กับให้โดยเสน่หาหรือได้โดยเสน่หาโอเคปะนั่นก็คือ
โอเค
คนให้เรามา สีน้ำเงินคือการไม่มุ่งค้า ไม่มุ่งค้าแปลว่าอย่างเช่นเราซื้อบ้านมาสมมติสิบปีแล้วเราก็ย้ายบ้านย้ายอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือขยายบ้านให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่าบ้านเดิมเล็กไปเงี้ยอันเนี้ยยกตัวอย่างการไม่มุ่งค้าง่ายๆก็คือการขายบ้านที่อยู่อาศัยของเรา
ถูก
กรณีมุ่งค้ามุ่งค้าให้นึกถึงแบบการทำอาชีพขายอสังหาริมทรัพย์เป็นเป็นอาชีพเป็นกิจลักษณะอ่ะยกตัวอย่าง
หลัก
simple แบบนี้งั้นเราต้องเลือกก่อนว่าของเราอ่ะสีอะไร
โอเค
น้ำตาลสีน้ำเงินหรือว่าสีเหลืองอ่ะ
พอเลือกได้แล้วปุ๊บ
ขอสโคปคนส่วนใหญ่อยู่ที่น้ำตาลกับน้ำเงิน
อืมใช่
เหลืองเนี่ยก็คือว่าคนส่วนน้อยอ่ะพอเลือกได้แล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นน้ำตาลชีวิตท่านง่ายมากก็คือหักค่าใช้จ่ายเหมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าราคาประเมินล้านหนึ่งหักค่าใช้จ่ายเหมาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าแสน เนี่ยหักฟึบหายไปแล้วค่อยเอาไปคำนวณภาษีต่อไอ้นี่คือวิธีการคิดค่าใช้จ่ายก่อน โอเคปะเสร็จ
โอเค
เสร็จปุ๊บถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดท่านเป็นสีน้ำเงินจะเห็นว่าการคิดค่าใช้จ่ายขึ้นอยู่กับระยะเวลาการถือครองซึ่งกฎหมายเขียนไว้ให้เลยโดยที่เราเลือกไม่ได้กำหนดเองไม่ได้เราก็ไม่ต้องดูว่าโอเคเราถือครองบ้านหลังเนี้ยกี่ปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีหรือแปดปีขึ้นไปเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราคิดค่าใช้จ่ายอ่ะตามนี้เลย
แบบ อืม
เป๊ะตามนี้มา negotiate ไม่ได้จะบอกว่าเก้าสิบสองขอคิดเก้าสิบสามได้ไหมคะไม่ได้ค่ะถ้าท่านเป็นเคสไม่มุ่งค้าแบบนี้ค่าใช้จ่ายแบบที่ท่านจะถูกคิดที่กรมที่ดินน่ะ
<laughs>
ท่านสามารถท่านต้องใช้ตารางนี้เท่านั้น
โอ้โหงั้นแสดงว่าอยู่ปุ๊บอยู่แค่ปีเดียวแล้วขายดีสุดอ่ะ
ค่าใช้จ่ายคือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เออ
เออแต่ใครจะไปอยากเปลี่ยนบ้านบ่อยๆเนาะโอเค
ถูก ถูกไหมคราวนี้อ่ะนี่คือเรื่องของของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายมันคือก้อนนี้ ก้อนคำว่าค่าใช้จ่ายแบบพิเศษคือมันดูว่าเราได้มาแบบไหน ค่าใช้จ่ายให้คิดแบบนั้นนึกออกไหมแล้วค่อยมาหักตรงนี้ โอเคเนาะเสร็จปุ๊บ
โอเค
ก็หารจำนวนปีที่ถือครองเมื่อกี้ก็ดูไปแล้วว่านับมากี่ปีก็คือหน้าเดียวกันท่านคิดตรงตารางนี้กี่ปีท่านก็ใช้หารจำนวนปีที่ถือครองอ่ะเท่ากันแล้วก็ได้เงินได้สุทธิมา คำนวณภาษี สิ่งที่เราคุ้นเคยกันเวลาเราคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเงินเดือนน่ะเราจะคุ้นเคยว่าแสนห้าแรกได้รับยกเว้นใช่ป่ะ
ถูกค่ะ
แต่การคิดแบบอสังหาริมทรัพย์เนี่ยแสนห้าแรกไม่ได้รับยกเว้นนะคะโดนเห็นไหมแสนห้าแรกเจ็ดพันห้าเห็นปะ
อื ม
เพราะว่าเขายกเว้นให้เฉพาะการคิดแบบ แบบเงินได้สุทธิปกติที่เราคำนวณทุกปีแต่การคำนวณแบบอสังหาเนี่ยแสนห้าแรกไม่ได้รับยกเว้น จริงๆแล้วต้องบอกว่า flow อันเนี้ยดูง่ายจริงๆ simple กว่า flow ทั่วไปที่เราคุ้นเคยนะอันนั้นกว่าต้องมีเงินได้ค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายเป็นแปดประเภทลดหย่อนคือมันซับจริงๆว่ามันซับซ้อนกว่านะแต่ว่าอันนี้มันคือ
แต่
นานๆทีเจอทีไง
ถูก
ก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่คุ้นมือไม่คุ้นมือ คราวนี้จบแล้วพี่แต่ทุกอย่างได้ Data ครบแล้วเราคำนวณภาษีได้แล้วนะ เช่น
เดี๋ยวคุณแต่ขอกลับดูหน้านี้
อันไหน
ที่อึ้งกับตัวเลขหน้าตารางขั้นบันไดภาษีพี่อึ้งกับภาษีสะสมข้างหลังน่ะ
ได้หรอ
<laughs> อะไร
ใช่ เข้าใจก็ถ้าราคาประเมินมันสูงมากมันก็อาจจะแบบว่า แพงนิดนึง
ห้าล้านภาษีสะสมล้านสองเฮลโหล
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ต้องแบบว่า
ตามขั้น
เราได้เออตามขั้นไงตามขั้น
แต่เขาไม่มีค่าลดหย่อนให้เราไง
ไม่มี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 
อ่ะโอเคไปคำนวณกัน
อ่ะเสร็จปุ๊บคำนวณได้ค่าภาษีมาอ่ะก็นี่เวลาเวลาคนก็ถึงบอกว่าขายภาษีไอ้ขายที่ดินเป็นพันล้านอ่ะภาษีมันถึงแบบเป็นร้อยล้านไง
นะ ล้านอ่ะโอ้
เออเพราะว่าคือมันมันก็มันก็มันก็แพงแหละมันก็แพงแหละ ยกตัวอย่างสมมติว่าราคาประเมินที่ดินตรงเนี้ยล้านหนึ่ง
อืม
หักค่าใช้จ่ายนี่คือได้มาโดยมรดกเห็นป่ะข้างบนเขียนว่ามรดกเห็นป่ะ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายมันคือเลยเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้อง
อืม
ถือครองมาห้าปีเราถือบ้านมรดกหลังนี้มาห้าปีก็ละแสนล้านหนึ่งลบห้าแสนเหลือห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนหารห้าก็คือจำนวนปีที่ถือครองถูกไหมเหลือแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
เอาแสนหนึ่งไปคำนวณภาษีไปคำนวณภาษีค่าภาษีมันคือห้าพัน ห้าพันเสร็จปุ๊บกลับมาคูณจำนวนปีที่ถือครองก็คือห้าปีก็คือสองหมื่นห้า
อืม สองหมื่นห้า
ล้านหนึ่งเนี่ยสำหรับราคาประเมินเนี่ยเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยอยู่ที่สองหมื่นห้าที่จะถูกหักที่กรมที่ดินเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเราเป็นเคสมรดกหรือว่าเป็นเคสที่ไม่มุ่งค้าเนี่ยหน้านี้เราจะสามารถเลือก final จบที่กรมที่ดินได้ก็คือเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย สองหมื่นห้าพัน ไปแล้วก็คือจบอ่า
ไม่ต้องมารวมกับภาษีเงินได้ส่วนบุคคลของเรา
ไม่ต้องมารวม ต้องก็ถือว่าแยกคิดไปเลยก็สะดวกดีอันนี้คือก็
อืม
simple สะดวกดีสำหรับการคำนวณนะคะอันนี้คือ flow ในการคำนวณเอ่อภาษีเงินได้บุคคลสำหรับการขายอสังหาริมทรัพย์เนาะ
บอกตามตรงสูตรเนี้ยค่อนข้างทำพี่งงหารห้าคือหารจำนวนปีแล้วคูณด้วยจำนวนปีใหม่ก็เลย
ใช่คือมันหลักการมันเหมือนประมาณว่าเขาต้องคิดภาษีออกมาเป็นปีๆอ่ะก็คือหารจำนวนปีไงก็คือถือห้าปีงั้นขอดูหน่อยว่าภาษีแต่ละปีอ่ะเท่าไหร่ก็เลยต้องหารก่อนหารจำนวนปีที่ถือครองเสร็จปุ๊บพอได้ภาษีต่อปีค่อยคูณกลับว่าทั้งหมดงั้นรวมทั้งหมดที่ห้าปีที่ถือมาคิดเป็นเงินกี่บาทมันก็เลยต้องมีหารก่อนแล้วคูณคืน
ยังไงนะ <laughs>
เข้าใจเข้าใจว่ามัน
โอเค
ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเนาะอ่ะมี
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดพี่เป็นคนที่ได้รับมรดกหรือได้รับรู้เสน่หาหรือแม้กระทั่งซื้อเพื่ออยู่อาศัยแล้วขยับขยายไปเองอะไรเงี้ยพี่ก็คิดแบบนี้แล้วก็หักให้มันจบไปเลยจะได้รวมไปในราคาขายที่เราอยากได้ด้วยถูกไหม
อ๋อหมายถึงว่าคิดต้นทุนของภาษีใช่ไหม
ใช่
ใช่ถูกต้อง
อ่าเหมือนง่ายนะเหมือนเริ่มรู้สึกง่ายนะ
อย่าสับสนนะว่าท่อนของการรับเนี่ยไอ้ท่อนการรับมรดกเนี่ยไม่เสียแต่ว่าท่อนที่จะขายถึงจะเสียนะคนนะสับสนตรงนี้เยอะว่าบ้านได้มาโดยมรดกเสียภาษีไหมปุ้นจะตอบว่าถ้าถ้าท่านไม่เสียภาษีมรดกเนี่ยมันจะยังไม่เสียจนกว่าท่านจะขายบ้านหลังนี้ออกถ้าท่านขายออกเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเริ่มเสียแหละ
อ่ะ อืม อืม
เอออันเนี้ยคนก็สับสนจุดนี้กับกับปุ้นเยอะ
รับเป็นทรัพย์สินมาไม่เสียแต่ขายออกไปเป็นเงินสดเสียแล้วค่ะ
อ่าถูกค่ะพอขายพอจะขายเนี่ยมันก็เลยเสียเนาะ
โอเค มันมีประเด็นไหนอีกปุ้นเพราะพี่รู้สึกเหมือนตอนเนี้ยดูเหมือนง่ายแล้วแต่พี่ไม่แน่ไม่นิ่งนอนใจจริง พี่รู้สึกเหมือนพี่ยังรู้ไม่ไม่ครบหรือเปล่าวะ
จริงๆจริงๆปุ้นขอให้ทริคนิดนึงแล้วกันพี่แต่ไอ้ค่าใช้กรณีซื้อขาย คือกรณีมรดกเนี่ยกรณีมรดกเนี่ยเราเราจะเราจะจบเพราะว่ามันคือมรดกเราได้มาฟรี ถูกไหมหรือการให้โดยเสน่หาเนี่ยคือเราเราได้มาฟรี แต่กรณีที่เป็นเคสซื้อขายอ่ะจริงๆมันจะมีราคาคำว่าค่าใช้จ่ายมันคือต้นทุนจริงปะ
ถูก
ดังนั้นกฎหมายก็กำหนดกรอบไอ้ต้นทุนมาให้เรากรอบหนึ่งไอ้กรอบ กี่ปีกี่ปีเจ็ดปีแปดปีอ่ะไอ้กรอบนั้นอ่ะนั่นคือกรอบกฎหมายกรอบหนึ่งเราแต่ว่าจริงๆแล้วเรายังสามารถที่จะเลือกเอาราคาซื้อจริงๆที่เราซื้อมา เป็นค่าใช้จ่ายได้ อ่ะแต่มันจะไม่เกิดขึ้นที่กรมที่ดิน มันจะเกิดขึ้นตอนเรารวมคำนวณปลายปี
เอาละ
เอาหมดหมดหมื่นปะ เราเลือกจบที่กรมที่ดินได้ถูกปะ
อืมใช่
ว่าเราเลือกจบได้
เป็น Final Tax ที่กรมที่ดินได้
ได้แต่เราจะไม่ final ก็ได้
อืม
เคสเป็นเคสอย่างนี้ยกตัวอย่าง ปุ้นอะซื้อบ้านมาห้าล้าน
อ่ะ
แต่ว่าปุ้นร้อนเงิน ปุ้นขายไปสี่ล้าน
อืม
ปุ้นขาดทุนจริงปะ
ถูก
ถูกปะแต่ว่าปุ้นจะโดนภาษีที่กรมที่ดินถูกไหม สมมติปุ้นขายราคาประเมินเลยราคาประเมินสี่ราคาประเมินคือ คือสี่ล้านอะ ปุ้นขายราคายอมขายขาดทุนเลยแต่ปุ้นยังคงเสียภาษีอยู่ดีเพราะภาษีไม่ได้มองว่าว่าเราได้กำไรหรือขาดทุนเพราะเขาเอาราคาประเมินมามาคิดแล้วมันมีการคิดตับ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 ตามสูตรที่เขามีไงดังนั้นแต่ชีวิตจริงมันขาดทุนจริงป่ะ
คุณขาดทุน อืม ถูก
ดังนั้นมันไม่ควรเสียภาษีที่คุณขาดทุนคุณไม่ไม่มีเงินได้ ถูกไหมว่าไม่มีเงินได้ไม่ไม่ไม่
อ่าอ๋อเพราะมันลบด้วยต้นทุนเรากับ
อ่าถูกต้องดังนั้น
แล้วมันอ่าฮะ
เคสแบบเนี้ยปุ้นจะแนะนำว่าให้ไปรวมคำนวณตอนปลายปี
แล้วหักตรงนี้เป็นค่าใช้จ่าย
แม้ว่าเราจะมีสิทธิ์ Final Tax แต่เราไม่ใช้สิทธิ์ Final Tax ไง เราขอไปรวมคำนวณปลายปีแล้วเอาราคาซื้อขายตอนสัญญาซื้ออะ ไปแนบบอกว่าฉันน่ะซื้อมาห้าล้าน แต่ขายที่กรมที่ดินน่ะสี่ล้าน
แสดงว่าห้าล้านนั้นจะถูกเป็นค่าใช้จ่ายในทุกๆกรณีไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรไม่ต้องไปดูว่า
ถูกต้อง นี่ นี่คือการนี่คือการเรียกว่าการใช้ค่าใช้จ่ายจริง
ได้ อ๋ออ้าว
ไอ้ที่ไอ้ที่คนเราชอบบอกว่าเหมาก็ได้ตามจริงก็ได้อะอสังหาก็ทำได้เหมือนกันว่าถ้าเหมาก็เหมาตามนี้ไง เหมาตามพรดพระราชกฤษฎีกาที่หนึ่งหกห้านี่เรียกว่าเรียกว่าการใช้ค่าใช้จ่ายแบบเหมา อ่ะแต่เราจะตามจริงก็ได้ก็คือเราซื้อมาห้าล้านไงของจริงมันคือห้าล้านอ่ะเพราะฉะนั้น
อืม
เอาของจริงไปทำได้เฉพาะกรณีซื้อขายนะมรดกให้โดยเสน่หาทำไม่ได้นะเพราะเราได้มาฟรีไง
อืมอืมอืมเข้าใจได้
อันนี้เป็น trick trick จริงอันนี้เป็น
เดี๋ยวนะ
trick เลยนะคุณบอกเลยนี่เป็น trick tax planning เลย ว่า ถ้าท่านสามารถทำ
ถ้าไม่อยากยุ่งยากเรื่องภาษีหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ให้ขายขาดทุนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ ไม่ใช่ มันอาจจะมีกรณีที่เราอาจจะมีความจำเป็นบางอย่าง ต้นทุนภาษีมันจะได้ไม่เป็นต้นทุนของเราไง ไม่ใช่ว่า
อืม
ร้อนเงินแล้วภาษียังมากระทืบซ้ำอีกอย่างเงี้ย มันก็ไม่ มันก็ดูไม่
ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
นะแต่ว่าตอน
ก็ที่พี่แต่พูดว่าเวลาตั้งราคาคือมันต้องเผื่อภาษีเสมอขนาดนั้นไห่ม
ใช
คือบางครั้งก็จะบอกว่าถ้าร้อนเงินน่ะ ภาษีมันจะแทบไม่เป็นประเด็นเลย
อืม
มันจะเป็นประเด็นน้อยมาก
มันไปใช้ก่อน
เออ เอาเงินมาใช้ก่อน อย่าลืม ทุกครั้งเวลาพูดถึงเรื่องจัดการเงินนะ เกมการเงินอยู่วัดกันที่ cash flow ใคร cash flow จบก่อนตึงก่อนติดลบก่อนแพ้
ถูก จบอืม
เพราะฉะนั้น
นั่นคือของป่าของทุกคนค่ะ
เออ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ คือ อันนี้เป็น กว่าก็จะได้ ความเข้าใจ
ไอเดียนี้
มานะ รู้ไหมว่า ไอ้เรื่องแบบใช้ค่าใช้จ่ายจริง ค่าใช้จ่ายเหมาเนี่ย พวกเราก็เสียเป็นแสนอะ
มันไปอยู่ในถ้าเวลาเรากรอกภาษีตอนสิ้นปีมันอยู่ในสี่สิบเล็บเลยนะ
แปด
แปดเลยเหรอ
การขายอสังหาอยู่ในสิบเลยแปด
อืมตามนั้น
อ่าวันนี้นี่ของเด็ดของดีนะคะ มาเล่าให้ฟังอ่ะ
<laughs> เออแต่พี่รู้
จริง ตอนสุดท้ายเนี่ยมันบอกเลยว่าเป็นการทำ tax planning ได้เลย เป็นการทำ tax planning ได้เลย ถ้าถ้ารู้
เชื่อพี่เถอะ ว่าในการทำ tax planning มันมี detail อีกเยอะรวมไปถึงการอสังหาอีกเยอะมีอีกหลายกรณีที่ยังไม่พูดถึงนะอันนี้เป็นแค่พูดถึงว่าเป็นเจ้าของคนเดียวนะจัดการคนเดียวเบ็ดเสร็จไม่ได้ไปติดอะไรใครไม่ได้ไปอยู่ไอ้ผู้กู้ร่วมไม่อยู่ธนาคารเอเจนต์ส่งเอเจนต์โอ้อีกเยอะ
เยอะเยอะ โอ้ ปุ้นถึงปุ้นถึงกล้าพูดไง เพราะปุ้นรู้ว่าการทำ tax planning มันคือการมองแบบภาพใหญ่แล้วแบบวางตีกรอบ ต่อให้รู้ issue แค่เนี้ย ก็ทำ tax planning ไม่ได้เต็ม
ใช่ไหม
แต่ว่าปุ้นว่ามันเป็นประโยชน์ในการรู้ว่า สำหรับคนที่แบบเดือดร้อนเงินหรือจำเป็นอ่ะ คือขาดทุนแล้วอ่ะ เราก็ไม่ควรภาษีก็ไม่น่าจะต้องเป็นต้นเออเราอีกอะไรเงี้ย
เพิ่มอีก โอเคงั้นเชื่อเลยค่ะว่าหลังจากที่ฟังวันนี้จบไปติดต่อไปที่แอดไลน์ MeeMoney ค่ะง่ายสุดจริง
เออ <laughs> เออ เคสญาติขออนุญาตเออเอาเอาทีมงานเข้าไปด้วยนะคะ
เอิม
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะมีอะไรจะเสริมไหมเพราะพี่รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะมันไม่ง่ายแล้วไอ้ยมันไม่ยากแล้ว
ยังยังยัง issue สุดท้าย เรื่องคุณว่าพี่แต่เข้าใจ flow มาแล้ว
ลงนะอ่ะ
ว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างที่ฉันต้องทำความเข้าใจ มีค่าใช้จ่ายคิดยังไง เอาคิดตามจริงก็ได้ คิดแบบเหมาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย issue สุดท้ายคือใครขาย จำได้ปะจำได้ปะซึ่งมันเป็น issue ในกระแสสังคมเรามาก
<laughs>
คือการขายที่ดินเนี่ย ที่ดินเนี่ยเวลาหลังโฉนดเนี่ยมันใส่ชื่อได้หลายคน มันก็คือเหมือนกับหนึ่งคนสามารถถือกรรมสิทธิ์เนี้ย โดยที่ไม่ต้องแบ่งโฉนด คือถ้าแบ่งโฉนดมันจบนะ ของใครของมันนึกออกปะ ทำการแบ่งโฉนดแล้วก็ถือแยกกัน ที่ดินหนึ่งผืนกลายเป็นสิบผืน ตึ๊บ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  อย่างนี้เรียกว่าแบ่งโฉนดแล้ว
ได้
แต่การไม่แบ่งโฉนดแล้วถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันก็คือที่ดินหนึ่งผืนโฉนดหนึ่งใบ แต่ข้างหลังมีชื่อสิบคน อย่างเงี้ย อย่างนี้เขาเรียกว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันเนาะ
ร่วมค่ะ
อ่ะ เอ่อมันก็จะมีเวอร์ชั่นคนเดียวกับเวอร์ชั่นร่วมกัน อ่ะ เวอร์ชั่นคนเดียวก็คือถือเป็นในนามบุคคลธรรมดา คนเดียวอันนี้ ไม่
ง่าย
ง่ายตรงไปตรงมาชัชดาถือชัชดาก็รับภาษีชัชดาก็ตรงไปตรงมาเหมือนที่เราคุยกันในคลิปกว่าที่
อืม ก่อนหน้านี้เลย
เออทั้งหมดที่ผ่านมา
อืม
แต่คราวนี้เอ่อกรณีถือกรรมสิทธิ์ด้วยกัน ด้วยกัน มันก็จะเข้าแก๊ปของการเป็นทำธุรกิจในเชิงหอสมยกตัวอย่างนี้วันหนึ่งวันนี้ชัชดากับวรวรรณเขากับกระแตเนี่ยลงเงินกันคนละครึ่ง
วัน
ลงเงินกันไปคนละครึ่งแล้วไปซื้อคอนโดมาปล่อยเช่า
อ่าฮะ
การกระทำสิ่งนี้เกิดสิ่งที่เรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญโดยที่เราไม่ต้องไปจดทะเบียนเลยมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยอัตโนมัติเพราะมันคือการที่ข้าวปุ้นกับวรวรรณข้าวปุ้นกับกระแตเนี่ยอยู่ๆตกลงปรงใจกันเฮ้ยปะ ซื้อคอนโดปล่อยเช่า
ซื้อด้วยกัน
มาซื้อด้วยกัน
ทำสัญญาด้วยกันอืม
เออซื้อด้วยกันมีเจตจำนงที่จะทำกิจการการค้าร่วมกันชีวิตจริงจะกำไรจะขาดทุนอีกเรื่องนะแต่เจตจำนงในการทำสิ่งนี้มันได้เกิดขึ้นแหละ
ไม่รู้
อ่ะ อีคอนโดหลังเนี้ยอีคอนโดสิ่งเนี้ยก็จะมีชื่อชัชดากับวรวรรณเป็นชื่อคู่กันเพราะเราลงเงินคนละครึ่งกรรมสิทธิ์ในในห้องนี้ก็คนละครึ่งถูกปะอ่ะ เนี่ยสิ่งนี้เรียกว่าห้างหุ้นส่วนสามัญ ห้างหุ้นส่วนสามัญมันคือการที่คนสองคนขึ้นไป เข้าร่วมกรรมสิทธิ์พร้อมกัน เพื่อได้มาในกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์
ชิ้นเดียว
ชิ้นนั้นอ่าในชิ้นนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อ
อืม
โอเคอันนี้คือเคสเคสของของห้างหุ้นส่วนสามัญ การจะทำบางทีมีก็มีเคสว่าเอาถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดฉันเข้ากรรมสิทธิ์ไม่พร้อมกันล่ะ
นี่ไง
อ่าเงี้ยมันก็จะเป็นเท่ากับว่าไม่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูบริบทด้วยว่า เอ่อมันเจตจำนงของมันคืออะไรใดๆแล้วก็ปกติแต่ปกติการจดทะเบียนที่ดินมันก็อาจจะจดไม่ได้นะถ้าเกิดแบบสองคนพร้อมกันแต่อย่างเคสที่เป็นเคส เอ่อในกระแส
เก่า
ในกระแสนะกันมันไม่ได้เกิดจากการที่คนสองคนอ่ะเข้าร่วมกันที่แต่ แต่มันเกิดจากการที่ บริษัทบริษัทหนึ่งดันเลิกกิจการ แล้วไม่มีตังคืนผู้ถือหุ้น ปกติเวลาเราเลิกกิจการเราต้องเอาทรัพย์สินมาแบ่งกันเนอะปะปิดบัญชีรับบัญชีแล้วก็ไหนมันเหลืออะไรแล้วมาดูกันอันนั้นของเธอนี่ของฉันแล้วก็หยิบหยิบกันไปอารมณ์ประมาณนั้น
ถูก
แต่ว่าอย่างเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่ ไม่ได้มีเงินมาแบ่งแบ่งกันโดยแบ่งที่ดินกรรมสิทธิ์แบ่ง สัดส่วน
แบ่งจากสินทรัพย์อืม
กันไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ต้องบอกว่าเคสนี้คนทำคนทำ tax planning เก่งมากนะเก่งเก่งเพราะว่า จริงๆมันก็มีความหมิ่นเหม่จะเป็นหอสมได้ถ้าดันเข้ากรรมสิทธิ์พร้อมกัน
พร้อมกัน
มันกลายเป็นว่า เกิดการชำระบัญชีอันนี้ปุ๊บแล้วคุณก็มีเจตจำนงในการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดินผืนใหม่มันเกิดหน่วยอาจจะเกิดหน่วยธุรกิจขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนทำ lawyer ที่เขาทำ tax planning เขาก็มองว่าจริงๆมันไม่ควรจะเกิดหน่วยธุรกิจขึ้นมาใหม่เพราะจริงๆแล้วมันคือเงินของผู้ถือหุ้น
ใช่
อ่ะที่แบ่งหุ้นแบ่งหุ้นกันกลับไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นการว่าโอเคงั้นงั้นเพื่อลดการตีความทางกฎหมายเขาก็ไปรับกรรมสิทธิ์ที่ดินตรงเนี้ยคนละวันกัน อ่ะเพื่อลดการตีความทางกฎหมายไม่งั้นเดี๋ยวมันต้องไปจบที่ศาลภาษีมันก็จะปวดหัวเพราะฉะนั้นลดการตีความไปเลย เข้าร่วมกันคนละคนละวัน ดังนั้นพอเข้าร่วมกันคนละวันเขาจะไปขายวันเดียวกันเขาจะไปขายคนละวันยังไงยังไงมันก็จะไม่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญเพราะตอนเข้าร่วมอ่ะมันไม่ได้เข้าร่วมพร้อมกันตั้งแต่แรก
อืม
แล้วด้วยลักษณะแบบนี้คนทำ tax planning คือทำมาดีด้วยแหละคือ เพื่อลดการตีความการเป็นหสมก็เข้าร่วมคนละวันไปเลยเคสแบบนี้ก็จะเป็นเคสที่ไม่เป็น ห้างหุ้นส่วนสามัญแต่อย่างเคสข้าวปุ้นกระแตเมื่อกี้
คนละวันแกะใช่เลย
อันนั้นอ่ะห้างหุ้นส่วนสามัญใช่เลยเคสใกล้ตัวแถวนี้เช่นคุณแม่กับคุณลูก
<laughs>
ผมผม
เป็นหสมค่ะ
ไม่ได้เป็นหสมไง
เป็นหสมค่ะ
ว่า คู่ที่จะไม่เป็นหสมได้ พอได้เนี่ยแล้วบางครั้งมันมีเคสที่เป็นไปได้คือสามีภรรยา
อืม
สามีภรรยาเนี่ยมันสามารถเป็นเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกรรมสิทธิ์ร่วมกันได้
คนเดียวกัน
ใช่ของคนคนแบบไม่ไม่ไม่ได้เป็นการ
อืม คิดเป็นคนคนเดียวกันได้
เออไม่ได้เป็น
ไม่ต้องมีเป็นหน่วยภาษีใหม่อ่า
ใช่ใช่
ซึ่งทุกคนคะมันมีความยุ่งยาก
ใช่
<laughs> เพราะเป็นหน่วยภาษีใหม่มีความยุ่งยาก
มีความยากใช่เพราะว่า ท่อนนี้ท่อนที่มันยุ่งอ่ะไม่ใช่ภาษีอสังหา เพราะว่ามันมีกรอบของมันถูกปะแต่ท่อนที่มันยุ่งคือท่อนที่พอขายแล้วจะแบ่งกำไรกัน
ถูก
คือหสมก็เสียภาษีแบบที่เราคุยกันนั่นแหละถูกหักหน้าที่จ่ายคน
จะ Final Tax ก็ได้อะไรก็ได้ว่าไป
Final Tax ก็ได้แต่พอ
อืม
Final Tax เสร็จปุ๊บหสมก็จะมีกำไรจากการขายถูกปะต้องรู้ว่ามีกำไรไหมก่อน
อืม
ถ้าพี่สมมุติว่าพี่แต่ซื้อมาสองล้านห้าขายสองล้าน
ไม่มีกำไร
ลืมได้เลยไม่มีกำไรจบ
จบ
เกิดเราซื้อมาจริงสามล้านซื้อมาจริงสามล้านขายสามล้านห้า
มีกำไรห้าแสนนะ
มีกำไรห้าแสนเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาดูว่า เอ่อ แกปของมันตรงเนี้ยเราจะแบ่งกันยังไงเพราะหลังเสียภาษีปุ๊บอะก็มันต้องมานั่งแบ่งกันไอ้ท่อนแบ่งเนี่ย
มันนับเป็นรายได้บุคคลค่ะ
มันดันนับเป็นรายได้บุคคลของหสมมันปวดหัวตรงนี้ อ๋อเนี่ยมันมัน ปวดหัวตรงนี้ อันนี้คือท่อนขายนะคุณบอกเลยว่าถ้าท่อนเช่าก็อีกเรื่องนึงนะอีกหนังอีกม้วนนึงเลย สมมติว่าจะเอาที่ดินตรงนี้ไปปล่อยเช่าอย่างเงี้ย
โอ
มันก็จะแบ้บ
รายได้ที่รับมาเป็นค่าเช่าคิดอย่าง
แล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นหนังอีกม้วนนึง แต่วันนี้ขอไม่ได้ไม่ควรแต่แค่บอกว่าทุกคนอย่าสับสนกันระหว่างคำว่าขาย
ใช้คำว่า
คำว่าเช่า
อ๋อ โอเค
ใช่ปะคือมีที่ไปขายที่ไปเช่ากฎหมายคนละคนละแบบคนละม้วนปุ้นเองบางทีถ้าถามบ่อยๆย้ำๆยังต้องเปิดเลยอะว่าเอ๊ะถ้าเกิดแบบ
อ่า อืม
เออมันมันมีเคสเยอะไงคู่สมรสถ้าเช่าได้ไหมหรือแบ่งครึ่งหรือถ้าเป็นหอสอมคือมันมีเคส เยอะอะเออเพราะฉะนั้น ก็ก็ต้องระมัดระวังในการที่จะที่ที่จะดูแบบภาษีของตัวเองการจะทำอะไรสักอย่างก็ต้องระวังด้วยปกติแล้วปุ้นจะแนะนำว่าพยายามเลี่ยงหอสมให้ได้มากที่สุดมันปวดหัวมันปวดหัว
อืม
ยกเว้นว่าท่านจะไปจดทะเบียนเตรียมแบบเอาหอสมมาจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนิติบุคคลซึ่งมันก็จะแยกออกไป
มัน อีกเรื่อง
อย่างนี้ก็จะอันนี้ก็จะตรงไปอันนี้ก็จะจบ นึกออกไหมมันสามารถไปจดเป็นนิติบุคคลแต่กรณีขายก็ไม่แนะนำอีกคือมัน
ถูกค่ะ
มันก็มีหลาย issue
ขายขายคนเดียวดีสุดอันนี้แล้วกัน
เออมันก็มีหลาย issue ที่แบบ ที่ที่ต้องคิดเวลาเวลาจะจะทำอะไรสักอย่างดังนั้นคำแนะนำแรกเลยก็คือถ้าเลี่ยงหอสมได้เลี่ยงเลี่ยงได้ก็ดี
อืม <laughs>
เออ
แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้คิดดีๆคิดเยอะ
สมรส คู่สมรสไม่ต้องไม่ต้องคิดมากอ่าคู่สมรสไม่ต้องคิดมากขีดเส้นใต้คู่สมรสในที่นี้คือจดทะเบียน
อืม ต้องจดทะเบียน
คือเราพูดกันในเชิงหลักกฎหมายเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะล้อ มาด้วยกัน
ต้องฟัง
ใช่มันจะล้อกันไปทั้งขบวนก็ถ้าคู่สมรสจดทะเบียนน่ะเรื่องเนี้ย
อืม
เบาเรื่องหอสมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ท่านจะเป็นท่านท่านสามารถนับ
เป็นคนคนเดียวกัน
เออนับเป็นเจ้าของเดียวกันได้เวลานั้นก็คือเซ็นยินยอมกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขายได้เลยก็จบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรนะปุ้นเนี่ยหนักใจนะดีแล้วมีเคสแบบพี่เยอะๆไว้หนูจะได้แบบฝึกรับสมองเหมือนกันค่ะน้องคุณ
เออเป็นเคสที่แบบนานๆเจอทีไงนึกออกว่ายากคือขายอสังหาก็ยากอยู่แล้วยังจะมาเป็นอสมอีกอย่างเงี้ย
<laughs> อุ้ยเจ็บจี๊ดจี๊ดแต่ไม่เป็นไรพี่เชื่อปุ้นทำได้
เจ็บปะ ก็เลยบอกว่าโอ๊ยปวดหัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เอาเป็นว่าถ้าคำแนะนำก็คือเลี่ยงได้ในการเป็นหอสมเปิ้ลจะแนะนำให้เลี่ยงนะคะส่วนเรื่องอ้อที่ติดไว้เรื่องของราคา
อืม
จริงๆแล้วอ่ะพี่แต่ก็ เนื่องจาก ราคาถ้าเราไม่ใช่คนทำธุรกิจภาษีธุรกิจเฉพาะไม่เกี่ยวกับเราอ่ะ เรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะมันจะมันจะเบามากเพราะนั้น มันจะเหลือแค่ภาษีเดียวที่คิดตามราคาจริงก็คืออากรสแตมป์ล้านละห้าพัน
อืม
ล้านละห้าพัน ดังนั้นมุมมองของปุ้นรู้สึกว่าจริงๆภาษีอ่ะมีบทบาทต่อการกำหนดราคาไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากแต่ว่า ตลาดอะเป็นตัวกำหนดราคาของของอสังหาของเรามากกว่าบวกกับว่าเรารีบขายไหม
อืมใช่
ถ้าเรารีบขายแบบบางทีก็ก็ก็ต้อง
ก็ต้องยอม
ยอมก็ต้องตัดออก ไปด้วยความรวดเร็วใดๆอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจได้เข้าใจได้ในการ คืออสังหามันมีจุดพีคของมันนะ คืออย่าคิดว่ายิ่งยิ่งต้องบอกงี้ที่ดินเนี่ยไม่ใช่ไม่อาจจะไม่ใช่ท่านี้แต่เป็นพวกแบบคอนโดอ่ะรู้สึกว่าส่วนตัวสัมผัสกับคอนโดที่เป็นที่เป็น nature นี้คือมันจะมีจุด peak ของมันในการขายแล้วมันจะ slide down
เออค่อยใช่
มันจะตื้อมันจะหย่อนนิดนึงด้วยนะแล้วมันก็จะตื้อเผลอๆค่อยๆลงด้วยเพราะว่า บ้านเรา ตลาดที่อยู่อาศัยอ่ะมันมี supply เกิดขึ้นแบบทุกปี
ตลอด
unlimited มากเลยอ่ะมันเป็นตลาดของผู้ซื้อ ไม่ใช่ตลาดของผู้ขาย สำหรับที่อยู่อาศัยที่เป็นคอนโดแต่ถ้าเป็นพวกอาคารพาณิชย์ที่ดินอะไรรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะอีก อีกเลเวลหนึ่ง
ไอ้วิธีการคำนวณไอ้วิธีการตัดสินใจ
ใช้ในการตัดสินใจลงทุนจะอีกแบบนึงแต่แน่นอนมันใช้เม็ดเงินที่ที่สูงกว่า
วิเคราะห์อีกแบบหนึ่ง
ด้วยแล้วก็ คืออสังหาริมทรัพย์ต้นชอบบอกว่าเวลาดอยดอยดอยหนาวมากนะ ดอยเนี่ย
<laughs> โดยนาน
ดอยนานแล้วดอยเป็นหลายล้านอ่ะ แบบบางคนเป็นสิบล้านอ่ะโอ้โหเราดอยกองทุนจีนเต็มที่ไม้หนึ่งปุ้นให้ล้านหนึ่งเลยอ่ะ ต่อให้มัน
บ้าบอบางคนลงจีนเป็นร้อยล้านนะ
อ๋อ
<laughs>
ปุ้นให้กองทุนจีนเอาหนักสุดเอาให้ห้าล้านเลย ครึ่งหนึ่งก็สองล้านห้า ถูกปะแต่อสังหาถ้าดอยแล้วมันขายไม่ได้อ่ะมันคือยอดเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะ
โอ้โหนาน
มันแบบ
โอ้มันไม่ได้มีแบบส่วน
มันหนาวมากปุ้นบอกเลยว่า เออดอยอสังหาหนาวกว่าดอยหุ้นมากเพราะฉะนั้น สำหรับใครที่มองในมุมลงทุนอ่ะก็ก็คิดดีๆ
ดี
อยู่ตลาดนี้เป็นตลาดของเสือสิงห์พอสมควร อืม
ๆไม่ได้บอกว่าห้ามลงทุนนะทุกคนแต่แค่มันมีประเด็นที่พวกเนี้ย
ใช่
มันจะถ้าเกิดใครจะเข้ามาใหม่หรือว่ายังไม่เคยลงทุนควรจะต้องพิจารณาประเด็นพวกนี้ให้ดี ถ้า
ใช่
คิดดีแล้วไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเราพวกเราเชื่อค่ะว่าทุกคนทำได้แหละในสิ่งที่อยากทำ
มันมีโอกาสในทุกๆการลงทุนจริงๆเพียงแต่ว่า
ก็เป็นว่า ถูก ต้อง
เราเห็นและคว้ามันได้จริงไหมว่านั่นคือ
เป็นของเราหรือเปล่า
เออมันคือเพชรหรือก้อนกรวดเนี่ยมันก็ไม่แน่ใจ กลัวว่ามันจะเป็นเพชรรัสเซียนึกออกปะคือนึกว่า
<laughs>
แท้อ้าวปลอมนี่หว่าเงี้ย คือ
อืม
ที่พูดมาเนี่ยประสบการณ์ไม่ได้บอกว่าไม่ได้หวงไม่ได้อยากจะขัดลาภใครแต่ว่าเราอ่ะก็เห็นมามา story กันมาหลายหลายแบบเนาะเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้ท่านระมัดระวัง ในการในการจะตัดสินใจลงทุนใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้แบบหลังจากที่ฟังแล้วค่ะคำถามในเข้ามา Ask Me กลายเป็นคำบอกว่าโอ้ดีจังเลยได้ไปลองดูตลาดอสังหาริมทรัพย์แล้วว่าฉุกคิดขึ้นมาได้พอดีก็ขับคิดมากขึ้นอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยโอเคค่ะไม่อยากให้เกิดเป็นเคสกรณีตัวอย่างให้เรามานั่งคุยกันในรายการแล้วแบบต้องมานั่งแก้แล้วก็ต้องนั่งเสียเวลาเนาะอ๋อ
มีคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตสื่อสารนิดนึงมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปหรือคอมเมนต์เกี่ยวกับช่องอ่ะคอมเมนต์มาในนี้เลยส่วนในไลน์เนื่องจากไลน์เนี่ยมันเริ่มมีจำนวนปริมาณแชทที่เยอะมากตอบไม่ทันแล้วเราตอบเองทุกคนก็แบบ
ได้
เออเราเข้าใจความใจร้อนของทุกท่านแต่เราก็มีเวลาแค่นี้จริงๆแต่ว่าถ้ามีคอมเมนต์ใดๆก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปก็ได้ก็จะก็จะเห็น
ต้องรอ
ว่ามี
ภาพรวม
คอมเมนต์นะอยากอยากคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเออ
คือทุกคนต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเวลาอ่านไลน์อ่ะกดอ่านปุ๊บแล้วถ้าปุ้นมันไม่มีเวลาตอบอ่ะมันจะไม่อยากกดอ่านเพราะมันต้องตอบเลย
ใช่
แต่ถ้าใน YouTube อ่ะมันเห็นภาพรวมอ่านเรื่อยๆได้ถ้าแบบเออมีอะไรที่แบบสามารถแบบตอบแบบสั้นๆกระชับได้เดี๋ยว จัดให้ดังนั้นก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะหรือถ้าเกิดเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆเนี่ยก็อาจจะกลับไปที่ไลน์เหมือนเดิมได้แต่ขอแบบสงวนไว้อย่างนี้แล้วกัน
เรื่องส่วนตัวติดต่องานติดต่องานยังไปงานยังไปทางนั้นได้นะคะ
เหมือนเดิม <laughs> ตามนี้อ่ะไปน่าจะครบถ้วนไหมปุ้นวันนี้
โอเค ก็พอแล้วสำหรับสำหรับภาษีอสังหานี่จะเป็นท่อนท่อนเล็กๆในภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ว่ามันท่อนที่สำคัญแล้วก็เป็นท่อนที่ยากใครฟังแล้วรู้สึกว่าไม่เข้าใจไม่ต้องแปลกใจปุ้นเชื่อว่า Financial Advisor หลายท่านที่เป็นมือใหม่ๆก็อาจจะยังไม่คุ้นกับกับภาษีนี้ด้วยซ้ำปุ้นเองสมัยเด็กๆก็ก็ใช้เวลาเยอะกว่าจะกว่าจะทำให้แผนภาพให้ท่านเห็นได้อย่าง อย่างตะเกีย
ใจง่ายๆเอาแก่แล้วเหรอเราอะ
แก่แล้วพี่หนูเริ่มรู้สึกว่า หนูในวงการนี้หนูแก่แล้วอะ
<laughs> โหถ้าหนูแก่แล้วพี่จะไงวะเนี่ยเอาไปดีกว่าไม่อยากมาแก่กันออกรายการไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ